ไม่น็อกสักทีแหละไอเวน ต่อยแบบ auto ต่อยแบบ auto ต่อยแบบดิจิตอล นี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire เหมือนเดิม เช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราจะมาทำกิจกรรม KO Night สำหรับกิจกรรมนี้มันวันที่ 19 เดือน 4 นะครับ จนถึงวันที่ 3 เดือน 5 นะครับ วันนี้วันที่ 29 และวันที่ผมอัดคลิปมันจะเหลือเวลาอีก 5 วันนะครับ หลังจากที่ผมเล่นมาเรื่อยๆ เก็บของเก็บอะไรมาก็จะมีไอ้ตัวเนี้ยก็คือเราโดดจาก map ไปฟาร์มของมันจะให้ฟรีนะครับผมให้เราไปเดินเก็บเอา ก็สำหรับวิธีการรับนะหลักๆ เลยจะมีภารกิจรายวันเรา login เล่นจบเราได้ตามนี้เลยผมจะไปแบบเร็วๆแล้วกันนะ เพราะว่าทุกคนน่าจะเข้าใจกิจกรรมกันอยู่แล้วเสร็จแล้วเรามาดูในส่วนของรางวัล โอเค รางวัลนักสู้ Ultimate เป็น skin ตัวนี้แน่นอน เพราะมันคงจะเป็น skin ตัวอื่นไม่ได้
Okay.
แล้วก็รางวัลทั่วไปอะเนาะ ตามนี้ ผมมั่นใจนะว่าทุกคนอาจจะได้แล้วด้วย ก่อนที่คลิปผมจะออก ซึ่งกว่าคลิปผมจะออกกิจกรรมน่าจะเหลือแค่ 2-3 วันเท่านั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากอยากมาทำให้ดูว่าผมก็จะได้ skin นี้แล้วนะ เราไปเริ่มกันเลยครับต่อยครั้งแรก 10นะถ้าต่อย 2 ครั้งล่ะ เข้า 15 โอ้โดนสวนกลับ 10 อันนี้เราจะมานวมเข็มขัดสีส้มแล้วนะครับผมจะเป็นต่อย 50 ถึง 80 68เอาเรื่อง จัดต่อ โอเค เราต้องเปิดไปเรื่อยๆทีละกล่องใช่ไหม โอ้โห ของเหลือเฟือว่ะ ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 ยก let's go ไปดิน็อกไปดิ ภารกิจรายวันผมมาแล้วนะ เพราะตอนนี้มันเลยตี 4มาแล้ว โอเค ประมาณนี้ ถ้าเรา login เราเล่นจบอะไรพวกนี้ทำ damage สังหารศัตรูเราก็จะได้ login ของรางวัล โอเค ผมจะไปแบบเร็วๆนะทุกคน
Okay.
โอเค KO แล้ว ตัวสุดท้าย ว้าว อ้าว อ๋อ มีให้ต่อยเรื่อยๆ เอาของรางวัลใช่ไหม ใช่ไหมนี่ ไหนลองดูก่อน แล้วยกที่8ผมจะได้อะไรวะ
Nope.
เนี่ยยกที่8ถ้าผมต่อยอีกครั้งนึงผมจะได้อะไรวะทุกคน หรือว่าได้ของรางวัลพวกนี้ตามปกติ เพราะว่าตัวละครเราได้แล้ว จัดไป นี่วันพันแมนไปที โอ้ได้กล่องเวล1ฮัลโหล โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนก็สำหรับใครที่ฟาร์มเข็มขัดนวมมาเยอะๆก็สามารถเอาเข้ามาต่อยเอารางวัลต่อได้นะครับผมถ้าเกิน7ยกไปแล้วมันก็เนี่ยรางวัลเกลือ เมื่อกี้ผมได้แต่กล่องเลเวล4อ่ะ ก็ของฟรีอ่ะทุกคนเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูกิจกรรมอื่นกันเลยโอเคก่อนอื่นเราก็มาเลือกตัวละครตัวผู้หญิงกันก่อนเลยนะครับเพราะว่าเราจะใส่ชุดนักมวยสีขาวนะครับผมที่เราเพิ่งไปต่อยหน้ามันมานะครับ
Nope.
โอเคใส่ทั้งชุดอ้าวหน้ากากไม่ใส่ดิเวลาใส่ก็จะประมาณนี้เนี่ยเข็มขัดนวมมีด้วยนะเราคงจะไม่ไปโดดร่มตอนตี 4หรอกมั้งโอเคทุกคนเรามาในโซนฟรีสไตล์กันแทนนะก็สำหรับในส่วนของชุดนักมวยผู้หญิงก็จะประมาณนี้เนาะ โอ้ผมว่ารายละเอียดมันสวยเลยนะ ดูดิ แต่เวลาวิ่งอะสวยนะไอ้ลายสายฟ้าด้านหลังอะสวย โอเคซ้อมยิงเป้าแล้วกัน ไม่มีอะไรทำ โอ้โหโคตรเท่โอ้โห เข้าหัวทุกดอกเข้าหัวทุกดอก110ไม่ยั้ง110ไม่ยั้ง110สุดสายเลยครับพี่ ไม่น็อกสักทีแหละไอเวน ต่อยแบบ auto ต่อยแบบ auto ต่อยแบบดิจิตอล โอเคคะแนนก็จะมีอยู่ข้างล่างนะทุกคน เอ้ยไม่ใช่ข้างล่างดิข้างบน คะแนนความเสียหายแล้วก็เป้านะ damage ต่อนาที โอเคสำหรับวันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆกันให้ดูนะครับผมว่าทุกคนสามารถเข้ามารับกิจกรรมกันได้นะก็ ไม่มีอะไรมากแล้วมันไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วอะ <laughs> ก็สำหรับชุดก็เท่านี้กิจกรรมก็ยังเป็นกิจกรรมเดิมอยู่นะครับทุกคนก็น่าจะรู้กันหมดแล้วเพราะผมมาทำคลิปค่อนข้างช้านะครับทุกคนก็คือผมอยากจะอวดเฉยๆว่าผมก็ได้เหมือนกันนะครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากเข้าไปกดถูกใจกดติดตามเพจ Facebook การันให้ด้วยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวสั้นๆเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าที่ไม่รู้ว่าจะมาวันไหน <laughs> แต่มาแน่นอนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ